メディ
ムカつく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 。
หลังจากที่เกมออกมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ นานเกินกว่าที่จะทำอะไรที่เรียกว่ารีวิวไปได้แล้วก็จริงอยู่แต่ยังไงผมก็ยังอยากพูดถึงมันอยู่อะดังนั้นคลิปนี้เราก็เลยจะเป็นการเล่าสู่กันฟังมากกว่าครับว่า
いたのか、
ตอนที่เล่นเนี่ยผมเจอกับอะไรบ้าง
キリト、ユージオ。
กับ Sword Art Online Alicization Lycoris ในเกมนี้ story จะกล่าวถึง เอส เอ โอ ในโลกคู่ขนานกับ story หลักครับ โดยเราจะไปแยกกันตรงที่หลังจากสู้กับแอดมินใน story หลักเนี่ยหลังจากสู้กับแอดมินเสร็จปุ๊บเราจะเข้าสู่เหตุการณ์ของ War of Underworld แต่ว่า ในเกมเนี่ยเราจะเข้าสู่ Original Story ที่มีต้นไม้ประหลาดโผล่มากลางเมืองแทนครับ แต่ไม่ว่า story จะเป็นอย่างไรก็ตามทีสิ่งแรกที่ผมประทับใจก็คือตัวเกมไม่มี auto save ภายใน map ครับ คือตัวเกมมี auto save ระหว่างเดินข้ามฉากนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจะยังไม่มี quest อะไรใหญ่ๆ ที่จะต้องวิ่งข้ามฉากขนาดนั้นครับ อย่างมากก็เป็นการรับ quest อยู่ในฉากเดียวกันวิ่งวนหาของเดินหามอนทำนู่นทำนี่อยู่ในฉากเดียวรวมๆเวลาก็นานอยู่พอตัวครับผม หลังจากผมทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ปิดเกมด้วยความเคยชิน วันต่อมาพอมาเปิดดูเท่านั้นแหละครับ ก็พบว่า damn ความประทับใจที่สองคือหลังจากที่วิ่งวนเก็บ quest ใหม่อีกรอบไปแล้วครับ ผ่านไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็เกิดสดขึ้นมาครับ ลองปีนหน้าผาไปแล้วก็ไปเจอมอนที่เลเวลมากกว่าตัวเองประมาณสิบเลเวลได้ เลย อยากทดสอบครับ จิ้มดูหน่อยละกัน อ่ะ จึก แล้วก็พบว่าตายยกตี้ครับ คือทีแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีแบบ checkpoint ก่อนสู้ อ่ะ เหมือนเกมอื่นๆในยุคนี้นะครับ ปรากฏว่าไม่มีครับ มันบังคับโหลด save ทันที กลับมาที่จุดเริ่มต้นของวันอีกรอบ อย่างไรก็ตามผมเองก็ถือว่าประมาทไปด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่าคิดว่าเกม casual ขายตัวละครเนี่ยคงแบบเล่นชิวๆสบายๆ casual casual ไม่คิดว่ามันจะใช้ระบบโบราณขนาดนี้ครับ คือไอ้ระบบแบบเนี้ย มันไม่แปลกนะครับสำหรับเกมสมัยก่อนที่ยังไม่มี auto save ยังต้องวิ่งหาจุด save กันอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ คือไม่คิดว่าจะได้มาเจอที่นี่ นี่ยังไม่ได้แอบนินทาถึง flow ของเกมแล้วก็ core gameplay นะครับที่ตกยุคมากอ่ะคือ ที่จุดเริ่มต้นของเกมกับที่จุดจบของเกมเนี่ย ตัวละครสิ่งที่เราทำได้เนี่ยไม่แตกต่างกันเลย อารมณ์เหมือนคือเหมือนเกมเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนอ่ะคือเริ่มต้นเกมมายังไงทำอะไรได้ สุดท้ายคุณก็ทำได้อยู่อย่างนั้นน่ะทั้งทั้งที่ตัวเกมน่ะมันเป็นตัวมันเป็นเกม อาร์ พี จี ด้วยซ้ำแต่กลับไม่สามารถดึงฟังก์ชันที่ทำให้คนเล่นรู้สึกและสัมผัสถึงการพัฒนาการของตัวละครได้อย่างเป็นรูปเป็นร่าง อะไรบ้างที่ตกยุคเอาตัวอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับอ่า Assassin's Creed สามภาคแรกไอเนี่ยอ่ะอะไรเอาเอาเร็วๆนี่ก็เนี่ย Last of Us สองอะไรล่ะฟาร์มฆ่าฟาร์มฆ่าฟาร์มฆ่าวนๆก็อยู่แค่เนี้ยตกยุค แต่บางคนอาจจะบอกว่าอ้าว ตกยุคแล้วไงอ่ะฉันเป็นเสียงส่วนมากเกมส่วนใหญ่มันก็อย่างนี้ทั้งนั้นอ๋อก็ก็ก็ไม่ว่ากันครับก็แล้วแต่รสนิยมใครรสนิยมมัน พอผ่านช่วงแรกไปได้ครับปัญหาแบบนี้จะเบาลงเพราะว่าเราจะเริ่มเรียนรู้ที่จะขยัน save มากขึ้นอ่ะนั่นหนึ่งแล้วก็สองก็คือ อ่า quest ช่วงถัดๆไปเนี่ยจะเป็นการเดินข้าม map กันซะเยอะครับเคยให้ quest อยู่ map หนึ่ง quest อยู่อีก map หนึ่งเราก็จะได้อานิสงส์จากการ auto save ระหว่างข้าม map ไปโดยปริยาย แต่เราก็จะเจอกำแพงถัดไปก็คือเนื้อเรื่องบางส่วนเนี่ยยิงยาวมากครับมากขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแปะไว้ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ความประทับใจถัดไปที่เจอครับคือโหลดนานมาก ช่วงแรกๆเนี่ยนานขนาดที่ไปต้มมาม่ากินได้คือจะว่าภาพสวยรายละเอียดมันเยอะมันก็ไม่ใช่นะครับภาพมันก็อยู่ในระดับธรรมดาไม่ได้มีรายละเอียดหรูหราเตะตาอะไรขนาดนั้นนะฮะ แถมไม่ใช่แค่ของเวอร์ชัน พี ซี นะครับที่เป็นเวอร์ชัน พี ซี ก็ยังนานคุณ แสดงว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหามาจากสถาปัตยกรรมของฮาร์ดแวร์ละมันจะต้องเป็นปัญหาจากอย่างอื่น แล้วมันคืออะไรล่ะ คือเมื่อมีเวอร์ชัน พี ซี ครับทุกอย่างมีคำตอบ หลังจากที่เราได้ลองไปขุดคุยกันมาเราจะพบว่ามันมีโปรแกรมตัวหนึ่งครับคือ Anti-Cheat ซึ่งยัดมาในเกมด้วยถ้าเราไปลบไอ้โปรแกรมตัวนี้ออกแล้วก็บายพาสมันซะ ระยะเวลาในการใช้โหลดของเกมครับจากที่ชั่วมาม่าสุกจะเหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเท่านั้นเอง นี่เรายังไม่พูดถึงกองทัพบั๊กที่ tag team กันมาอีกมหาศาลครับผมประหนึ่งเหมือนเกมไม่มี tester นะฮะ บางอันเนี่ยถึงขั้นทำให้เล่นต่อไม่ได้เลยทีเดียวบางอันก็ทำให้เสียอารมณ์อยู่เหมือนกันอย่างเช่นความถนัดอาวุธของพวก เอ็น พี ซี ในทีมถ้าเรา ตั้งใจอัพมันมาอะไรเต็มที่แล้วเนี่ยแต่เปลี่ยนมันออกจากตี้ไปกลับมาปุ๊บเอ้าหายหมด เออแต่จริงๆไอ้บั๊กเนี่ยมันเอามาปั๊ม ความสนัดของคิริโตะได้ด้วยนะน่าเสียดายไอ้ล่าสุดนี้มันแก้แล้ว <laughs> อ่ะแวะปรับอารมณ์มาพูดถึงด้านดีของเกมกันหน่อยดีกว่าครับผมก็คือ ด้านฉากเนี่ยถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราจะคุยว่าไม่ได้สวยงามเตะตาอะไรมากขนาดนั้นก็ตามทีนะฮะนอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยแขนงแงกซอกที่พร้อมจะให้คุณลงไปติดแงกได้ตลอดเวลาแต่หลังจากที่ผมได้ลองวิ่งวิ่งดูวิ่งเก็บ quest วิ่งหามอนอะไรพวกนี้ครับผม เราจะรู้สึกว่า detail นั้นนะตั้งใจทำมากครับสัมผัสได้ว่ามีการใช้ชีวิตอยู่ในฉากนั้นจริงๆคือมันไม่ได้เป็นแค่บ้านหรือไม่ได้เป็นแค่ต้นไม้ไม่ได้เป็นแค่กล่องอะไรมาแปะไว้ ชุยๆฮะแต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีการใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆเออ แต่นั่นคือฉากนะครับ เอ็น พี ซี ยังยืนกันโง่ๆเหมือน Dragon Quest ภาคแรกๆเหมือนเดิม <laughs> โอเคหมดช่วงพักเบรกครับกลับเข้าสู่การบ่นของเรากันต่ออ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงฉากไปแล้วฉากโหลดไปแล้วฉากคุยไปแล้วอ่ะต่อไปก็เป็นระบบต่อสู้ครับผมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยระบบต่อสู้ภาคเนี่ยมันช้าๆนะถ้าเทียบกับพวกภาคเก่าๆของไอ้ทีมทำทีมเนี่ยนะฮะ มันดูเนิบๆแต่อันนั้นน่ะผมยังมองไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ครับสิ่งที่ผมขัดใจก็คือมันจะมีหลาย moment มากที่เราจะเหมือนกับว่าเราสู้อยู่คนเดียวครับ คือบางทียืนล้อมมันกันอยู่สี่คนแต่มีเราฟันอยู่คนเดียวสับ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 คือถ้าเราไม่สั่งหรือไม่ลากให้เข้าเงื่อนไขของบอทเนี่ยมันก็จะยืนเชียร์อยู่อย่างนั้นนะครับยืนยืนดูโง่ๆเป็นกำลังใจอ่ะมึงพระเอกมึงมึงฟันไปนะ ที่ค่า default ครับผมตัวละครที่มีประโยชน์ที่สุดคือ ยู จี โอ เพราะเกมเซตมาให้เป็นแทงค์ตั้งแต่แรกครับดังนั้นเริ่มมาปุ๊บน้องจะล่อมอนไปหาทันทีมอนจะหันไปซัด ยู จี โอ ก่อนสักพัก ก่อนที่จะหันมาตบเราเพราะเราจะฟันแรงเกินเฮดแทงทำให้มอนเปลี่ยนเป้าซะอย่างนั้น ปัญหาทิ้งทวน chapter หนึ่งครับผมหลังจากที่เราไล่ยิงยาว rerun เหตุการณ์ตามอนิเมะในอ่า Alicization ซีซั่นแรกไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ <coughs> บวกกับเหตุการณ์ของตัวใหม่เมดิน่าขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมเราจะไปสุดที่เหตุการณ์ของไซโคชิไซเอ่ออะไรนะแอดมินนะฮะเราจะไปสุดที่เหตุการณ์ของแอดมินครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครจำได้ในอนิเมะก็คุยกันยาวไม่แพ้กันครับ ฉากคุยช่วงสุดท้ายของ chapter แรกเนี่ยครับถ้าคุณไม่ข้ามนะครับคุณนั่งฟังไปพร้อมกันนั่งกดนั่งอ่านไปเรื่อยๆนั่งฟังไปเรื่อยๆเนี่ย โดยประมาณผมว่าใช้เวลาประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงได้ฮะจะเป็นการแบ่ง turn กันคุย ตัวเอก ยืนคุยกันก่อนประมาณสิบนาทีฮะคุยกันอะไรให้เรียบร้อยตัวร้ายยืนดูด้วยความใจเย็นคุยกันเสร็จปุ๊บอ่ะพวกมึงคุยกันเสร็จแล้วตากูแล้วนะฝั่งตัวร้ายคุยกันต่อครับอีกประมาณสิบนาทีเล่า detail เท้าความบางทีก็เล่าไอ้นู่นไอ้นี่ให้ฟังตัวเอกเป็นผู้ฟังที่ดีครับฟังเสร็จปุ๊บหันกลับมาคุยกันต่อเฮ้ยมันเล่ามาแล้วเว้ยเอาไงกันต่อดีคุยกันต่ออีกสิบนาทีคุณ สนุกใช่ไหมเอ้ย <coughs> โทษทีสนุกมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าเกมเนี้ยบั๊กเยอะมากตรงเนี้ยผมก็ว่าบั๊กครับบั๊กยังไงคุณดู ชุดแอดมินแอดมินมาชุดครบอันนี้ผมว่าบั๊กแน่ๆของจริงมันต้องไม่มีชุดจำได้ไหมเนี่ยไอ้บั๊กเนี่ยยังไม่แก้เลยคุณเอ้ยแย่แย่แย่ อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือบททดสอบครับคือถ้าคุณสามารถทนหลับลากยาวมาถึงขนาดนี้ได้หรือไม่ว่าอะไรก็ตามทีคุณลากมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยหลังจากผ่านตรงนี้ไปเหตุการณ์จะเข้าสู่เหตุการณ์ Original Story ของ Alicization Lycoris ครับ ซึ่ง point สำคัญครับ point สำคัญหลังจากตรงนี้ก็คือ คุณจะได้เจอกับ ลีฟา
すぐ。
よかった。あのまま目覚めないかと思ったよ。
心配かけてごめんな。
และชินานอน
あんたが周囲に心配かけるのは今に始まったことじゃないわ。
เย้ อาซึนะเราไม่นับไม่เกี่ยวไม่ต้องสนใจเราเราสนเราสนแค่ที
シノン。
とはいえ、
ฟากับชินานอนก็พอ
回復できて本当に良かった。
อ๋อแล้วมีอีกลูกเล่นหนึ่งครับที่เพิ่มมาในเกมภาคนี้ก็คือลูกเล่นการสร้างตัวละคร original ครับซึ่งทีแรกเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันจะมีมุกอะไรลิงก์กับ story หรือเปล่าหรือมีลูกเล่นอะไรไหมสรุปคือไม่มีครับคือถ้าคุณผ่าน chap หนึ่งมาได้คุณก็จะสร้างตัวละคร ori มาทับคิริโตะได้ดื้อๆเลยแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย story ในเกมนี้ส่วนใหญ่เป็น ฉากอีเวนท์ที่ rendering มาแล้วเรียบร้อยครับก็คืออันไหนที่เป็น สาม ดี เนี่ย โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันควรจะ เปลี่ยนแปลงไปตามชุดที่เราใส่ใช่ไหมครับเช่นสมมุติว่าคุณจับอลิสใส่ชุดสาวชาวบ้านเข้า story มันก็ควรจะเป็นชุดสาวชาวบ้านด้วยปรากฏว่าไม่ครับในเกมเนี้ยทุกอย่าง fix ไปหมดเลยไม่ว่าคุณจะใส่ชุดอะไรถืออาวุธอะไรก็ตามทีเข้า story เสร็จปุ๊บจะเป็นชุด default ของตัวละครนั้นๆทั้งหมด ซึ่งอันนี้แอบผิดหวังมาก คือถ้าใครอยากได้บรรยากาศเหมือนตอนที่เล่น Fatal Bullet เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคุณต้องฝันไปก่อนเพราะอะไรเพราะทีมที่ทำภาคนี้ครับเป็นคนละทีมกับที่ทำ Fatal Bullet Fatal Bullet เนี่ยเป็นทีม Dimps ซึ่งใช้ Unreal Engine สี่ ทำขณะที่ Alicization Lycoris จะเป็นอีกทีมหนึ่งเป็นทีมเดียวกับที่ทำ Hollow Realization กับ Lost Song ครับผมซึ่ง ถ้าเรามอง portfolio ของทีมเนี่ยเราจะรู้ว่าไอ้ภาคก่อนๆเนี่ยก็ bug เยอะพอกัน นะฮะอาจจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตรงที่มันขยันทำ patch มาแก้แต่แต่ก็นั่นแหละครับทำไมมึงไม่แก้กันตั้งแต่แรก อารมณ์เหมือน กูทำเกมอะแต่กูไม่มี tester นะเอาไป test กันเองข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีขายก่อนขายก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน พูดถึง patch ครับผมนะวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมี patch ออกมาถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สาม เอ ก็แก้อะไรไปได้หลายๆอย่างครับผม performance เวลาโหลดก็ก็ดีขึ้นถึงจะไม่ดีเท่าการเอา anti cheat ออกก็ตามทีนะฮะ เออมีอะไรมีเรื่อง epic อีกอย่างหนึ่งครับก็คือตอนที่ออก หนึ่งจุดศูนย์สาม มาเนี่ยมันมีบั๊กทำให้ อ่าถ้าคุณใช้ controller ในเวอร์ชัน พี ซี นะฮะถ้าคุณใช้ controller เนี่ย คุณจะเลื่อน cursor ในหน้าจอ skill tree ไม่ได้เป็นเป็นบั๊กใหม่ที่โผล่มาพร้อมกับ patch ปัจจุบันแก้แล้วก็ก็ดีครับแก้แก้เร็วดี อ๋อแล้วไอ้ patch ศูนย์จุดสาม เนี่ยครับไม่ได้มีแค่การแก้บั๊กอย่างเดียวนะครับมันยังเพิ่มสุดยอดนวัตกรรมของการขายมาด้วยนั่นก็คือตู้กาชาครับ ครับคุณฟังไม่ผิดครับคุณจะเจอตู้กาชาที่ณปัจจุบันในเกมยังไม่มีขายแต่ผมเดาว่าน่าจะใช้เงินจริงนี่แหละซื้อเป็นเหรียญแยกต่างหากเอา ในการหมุนตู้ คือทำ Daily Quest ก็ได้แหละ แต่มันจะทำได้แค่วันละหนึ่งตั๋วครับผมมาหมุนได้หนึ่งที แต่อยากถ้าใจร้อนอยากหมุนเร็วก็ก็เปมา แต่เปแล้วเกลือหรือเปล่าไม่รับประกันนะคุณเอ๋ย ก็ประมาณนี้แหละครับ อันที่จริงคือถ้าจะให้เล่าจริงๆเนี่ยทั้งวันก็ไม่จบครับผม เกมเนี้ยหลังจากเล่นมาพักใหญ่ๆ มันก็จะมีเรื่องเล่ามากมายเต็มไปหมดครับ ส่วนใหญ่ออกออกไปในแนวของการนั่งด่ามากกว่า แต่ถามว่าเล่นไหมก็ก็เล่นนะคุณ <laughs> อย่างที่คุณย่าผมเคยบอกเอาไว้ครับ เกมดีคือเกมที่เราเล่นแล้วสนุก ดังนั้นเกมดีของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเกมดีของใคร และเกมดีของใครต่อให้มันเป็น Game of the Year ก็ตามที ถ้าคุณเล่นแล้วไม่สนุกก็คือเกมเอี้ยของคุณอยู่ดีนะฮะสำหรับตัวผม SAO alicization lycoris เนี่ยผมเล่นแล้วผม happy ครับ ไม่เสียใจที่ซื้อ Day หนึ่งมานะฮะ ปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่ ยัง happy อยู่ ยังไม่จบด้วย ถามว่าทำไมยังไม่จบก็พอดี <laughs> ช่วงนี้มองโกบุกครับเลยต้องต้องปกบ้านปกบ้านป้องเมืองก่อนนะฮะ เดี๋ยวไว้เคลียร์ปัญหามองโกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะกลับมาดูแลชิโนนอนและลีฟาจังต่อครับ เอาเป็นว่ายังไงพบกันคลิปหน้าแล้วกันครับผมจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวผมขอคิดๆดูอีกทีว่ามีมุกอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างครับ แล้วพบกันครับบุญรักษาครับผมสวัสดีครับ